พ่อลูกปั่นโปร
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์
ช่วงพ่อลูกปั่นโปร โอ้โหเรายังคงพาทุกท่านเนี่ยไปหาโปรโมชั่นดีๆนะขอแนะนำร้านแรกเลยครับร้านนี้มีชื่อว่าเอี่ยวไถ่สุกี้โบราณ 1960 นั่นเองครับผมร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ซีคอนสแควร์นะครับศรีนครินทร์ชั้น 4 โซนโรงหนังนั่นเองท่านผู้ชมมีทั้งหมด 7 สาขาด้วยกันฮะเริ่มต้นจากโปรโมชั่นของทางร้านเขาก่อนดีกว่าสามารถใช้ได้ทุกสาขาเลยนะครับผมโปรเป็ดปักกิ่งสายพันธุ์อังกฤษเชอรี่วอลเล่ตัวใหญ่ไซส์ XXL ในราคา 1,350 บาท สามารถเลือกได้ 4 เมนูครับ เป็ดปักกิ่ง เป็ดทอดกระเทียมอส่วนกระทะร้อน กุ้งแช่บ๊วยคั่วพริกเกลือนั่นเองครับ โปรปิ้งย่างเจงกิสข่านจากราคาปกติ 590 บาท ลดไปแบบฟินๆ 499 เท่านั้นเอง กุ้งแม่น้ำเผา 3 ตัว ปกติราคา 1,000 บาท เมื่อเป็นสมาชิกเอี่ยวไถ่สุกี้โบราณ 1960 ที่ LINE Official ของเขานะครับ @เอี่ยวไทย1960 ครับ เมื่อลูกค้าทานครบ 500 บาทครับ รับสิทธิ์แลกซื้อกุ้งแม่น้ำเผาตัวละ 199 เท่านั้นเอง ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2565 นะครับ โปรสำหรับแฟนรายการของเราเนี่ย บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ วันนี้เนี่ย เพียงแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ทานอาหารภายในร้านเนี่ยครบ 1,000 บาท แชร์รายการย้อนหลังนะครับ ช่วงปั่นโปรร้านเอี่ยวไถ่ 1960 พร้อมกับเช็คอินที่ร้านครับ รับฟรีทันที voucher มูลค่าแทนเงินสด 100 บาท สามารถนำไปใช้อิ่มอร่อย ได้ในครั้งถัดไปนะฮะ ใช้บริการเฉพาะสาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์เท่านั้นนะจ๊ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2565 ต้องรีบไปใช้บริการกันนะครับ เพราะจำกัดเพียง 20 ท่านแรกเท่านั้นนะ ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลยครับ